สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานฉบับหนึ่งเอ่อที่น่าสนใจมากๆครับ คือรายงานผลการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการประจำปี งบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดทำโดยคณะกรรมการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการ หรือที่เราเรียกย่อๆว่าคตปนะครับ
ใช่ค่ะ รายงานนี้ก็เหมือนเป็นเครื่องมือตรวจสุขภาพประจำปีของหน่วยงานรัฐเลยก็ว่าได้ค่ะ เป้าหมายหลักๆ ก็คือเอ่อติดตามดูว่าการทำงานของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นไปตามแผนไหม มีประสิทธิภาพแค่ไหน แล้วก็ยังมีการให้ข้อเสนอแนะ เพื่อปรับปรุงพัฒนาการทำงาน สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับผม เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือกลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญเลยนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจ หรือว่าจุดที่อาจจะต้องจับตาเป็นพิเศษจากรายงานฉบับนี้ มาเล่าให้ฟังกันแบบเข้าใจง่าย ๆนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องกลไกของคตปกันสักนิดหนึ่งครับ ว่าคตปเนี่ยทำหน้าที่อะไร แล้วก็มีโครงสร้างการทำงานยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตัวคอตปชุดใหญ่เลยนะคะ จะทำหน้าที่วางนโยบายกำหนดกรอบแล้วก็ประเด็นหลักๆ ที่ต้องตรวจสอบค่ะ แต่ว่าการทำงานจริงๆเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันหลายส่วนเลย เขาใช้คำว่าห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain นะคะ คือเพื่อจะบอกว่ามันส่งต่อกันเป็นทอดๆอะค่ะ นอกเหนือจากชุดใหญ่แล้วก็ยังมีคอตปประจำกระทรวงอีกตั้ง ยี่สิบ คณะนะคะ ที่จะดูภาพรวมของแต่ละกระทรวงไป
อ๋อครับ
แล้วก็ยังมีอนุกรรมการหรืออคตป อีก เก้า คณะค่ะ กลุ่มนี้จะเหมือนเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ช่วยเจาะลึกในประเด็นสำคัญสำคัญค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีทีมใหญ่คุ้มภาพรวม แล้วก็มีทีมย่อยระดับกระทรวง แล้วก็มีทีมเฉพาะกิจที่ลงลึกในแต่ละเรื่องสำคัญสำคัญไปอีกแบบนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างปี หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย อคตป ก็รับผิดชอบประเด็นหลักๆ ไปถึง แปด เรื่องเลยนะคะ ก็ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องใหญ่ ๆ เลย อย่างการจัดการน้ำ การศึกษาเรื่องศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ รัฐบาลดิจิทัล แล้วก็ยังมีเรื่อง เอส เอ็ม อี โลจิสติก ผู้สูงอายุ แล้วก็การบริหารงานเชิงพื้นที่ด้วยค่ะ
ครอบคลุมเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ยังมีมติคอรมอสำคัญสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อย่างเช่น มติปี หกสิบสี่ ที่เน้นให้การประเมินเนี่ยต้องเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ หรือมติปี หกสิบห้า อันนี้ก็น่าสนใจ คือให้คอตปประจำกระทรวง เข้าไปประเมินความเสี่ยงทุจริตในโครงการใหญ่ ๆ ด้วยค่ะ ผู้โครงการที่ใช้งบประมาณเกิน ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มความโปร่งใส
ครับผม ทีนี้พอเราเข้าใจกลไกคร่าวๆแล้วเนี่ย สิ่งที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือ แล้วผลการตรวจสอบในปี หกสิบเจ็ด ที่ออกมาเนี่ย เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะสำหรับผลการตรวจสอบนะคะ เขาแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ค่ะ ส่วนแรกก็คือผลการตรวจตาม แปด ประเด็นหลักที่ทางอคตปดูแลไปเมื่อกี้นี้นะคะ รวมถึงประเด็นย่อยๆ ที่เจาะลึกเรื่องความเสี่ยงหรืออุปสรรคต่างๆ ในแต่ละเรื่องด้วย
ครับ
ส่วนที่ สอง อันนี้คือการตรวจตามภารกิจของกระทรวงเอง ซึ่งปีนี้มี สิบห้า กระทรวงกำหนดประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาเอง รวมๆแล้วมีถึง เจ็ดสิบเก้า ข้อเสนอแนะนำเลยค่ะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือมีหลายกระทรวงที่ดูเหมือนข้อเสนอแนะ จะชี้ไปในทิศทางคล้ายๆกันนะคะ คือต้องการกลไกหรือนโยบายที่ชัดเจนขึ้น อย่างเช่น กระทรวงการคลังก็เสนอให้ทบทวนนโยบายภาษีและไม่ใช่ภาษี เพื่อสนับสนุนเรื่อง อี วี อย่างยั่งยืน หรือกระทรวงวัฒนธรรมก็เสนอให้ตั้งหน่วยงานกลางแล้วก็กองทุน เพื่อสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์หรือวิดิทัศน์นะคะ
อืม
หรืออย่างกระทรวงแรงงานก็อยากจะผลักดันพรบแรงงานอิสระ แล้วก็ปรับปรุงฐานข้อมูลต่างๆ ด้วยค่ะ มันก็อาจจะสะท้อนว่าโครงสร้างหรือกฎระเบียบปัจจุบันเนี่ยเอ่ออาจจะยังไม่ค่อยคล่องตัวพอที่จะรองรับเรื่องใหม่ๆ เหล่านี้เท่าไหร่ค่ะ
ครับผม ก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วส่วนที่สามล่ะครับ
ส่วนที่ สาม อันนี้น่าจับตาเป็นพิเศษเลยค่ะ คือการประเมินความเสี่ยงทุจริตในโครงการใหญ่ ๆ ที่มีงบประมาณเกิน ห้าร้อย ล้านบาท ตามมติครมที่เล่าไปตอนต้นนะคะ
อ๋อครับ แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับสำหรับโครงการใหญ่ ๆ เหล่านี้ มีอะไรน่ากังวลไหม
คือในปี หกสิบเจ็ด นะคะ มีโครงการแบบนี้เข้าข่ายถึง หกสิบเก้า โครงการจาก สิบเอ็ด กระทรวงที่ต้องทำการประเมินความเสี่ยงค่ะ ในรายงานเนี่ยเขายกตัวอย่างของคตปประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ตรวจเจออยู่ ห้า โครงการที่มีความเสี่ยงสำคัญอยู่ สอง ประเด็นหลักๆ เลย คือ หนึ่ง การตั้งงบประมาณค่าชดเชยที่ดินไว้ไม่เพียงพอ
อืม
กับ สอง คือการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างล่าช้ากว่าแผนที่วางไว้ค่ะ ซึ่งเอ่อสองประเด็นนี้มันกระทบต่อการดำเนินงานโครงการโดยตรงเลยนะคะ
โอ้โห ฟังดูก็น่ากังวลนะครับ แค่ สอง ประเด็นนี้ก็อาจจะทำให้โครงการสะดุดหรือล่าช้าไปได้เยอะเลยทีเดียว แล้วนอกจากการที่คอตปไปประเมินหน่วยงานอื่นแล้วเนี่ย ทางคอตปเองมีการประเมินผลการทำงานของตัวเองบ้างไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ เขาประเมินตัวเองปีละสองครั้งเลยนะคะ ใน สี่ ด้านหลักๆ คือ องค์ประกอบของคณะกรรมการเอง คุณภาพของข้อเสนอแนะ การนำรายงานไปใช้ประโยชน์ แล้วก็การบรรลุเป้าหมายค่ะ
ครับ แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ การประเมินตัวเองเนี่ย
ผลก็มีทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดที่อาจจะต้องพัฒนานะคะ จุดแข็งที่ได้คะแนนดีเยี่ยมเลยก็คือด้านองค์ประกอบคณะกรรมการค่ะ อันนี้แสดงว่ามีผู้ทรงคุณวุฒิที่เหมาะสมกับงาน แต่จุดที่ได้คะแนนน้อยที่สุด ถึงแม้จะยังอยู่ในเกณฑ์ดีมากหรือดีเยี่ยมนะคะ แต่ก็น้อยกว่าด้านอื่น ๆ คือด้านการนำรายงานผลการตรวจสอบไปใช้ประโยชน์ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของอคตปแล้วก็คตปประจำกระทรวง
อ๋อ เหรอครับ
ค่ะ มันอาจจะชี้ว่าการให้สัญญาณเตือนล่วงหน้า หรือว่าข้อมูลเชิงลึกต่างๆ ที่ได้จากการประชุมหรือลงพื้นที่เนี่ย อาจจะยังเอ่อยังไม่ถูกนำไปใช้ป้องกันปัญหาได้เต็มที่นัก แม้แต่คอตปชุดใหญ่เองนะคะ คะแนนในด้านการบรรลุเป้าหมายเนี่ยก็น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับด้านอื่น ๆ ของตัวเองเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็อาจจะสะท้อนว่าข้อเสนอแนะที่ให้ไปอาจจะยังไม่สามารถป้องกันข้อผิดพลาดได้เต็มที่เท่าที่ควรจะเป็น
อืม น่าสนใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ทั้งๆที่ดูเหมือนจะมีข้อมูลดีๆ มีข้อเสนอแนะอยู่ในมือแล้ว มันหมายความว่าตัวโครงสร้างกรรมการอาจจะดูดี มีผู้ทรงคุณวุฒิพร้อม แต่พอถึงขั้นตอนการนำผลไปใช้จริง กลับยังไม่คล่องตัวเท่าที่ควร อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะมองในมุมนั้นได้ค่ะ ซึ่งทางสำนักงานกพรในฐานะฝ่ายเลขานุการของคอตปนะคะ เขาก็รับทราบประเด็นนี้ แล้วก็มีแนวทางที่จะปรับปรุงอยู่ค่ะ เช่น การสนับสนุนให้มีการตรวจติดตามร่วมกันมากขึ้นระหว่างหน่วยงาน หรือการทบทวนระเบียบต่างๆ ให้มันทันสมัยมากขึ้น เพิ่มช่องทางการสื่อสาร แล้วก็ปรับปรุงเรื่องจังหวะเวลาการส่งรายงานให้เหมาะสมขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ทราบว่ากำลังทบทวนระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการประเมินความเสี่ยงโครงการใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ
ครับผม ก็สรุปแล้ว รายงานฉบับนี้ก็เหมือนเป็นกระจกเงาบานสำคัญเลยนะครับ ที่สะท้อนการทำงานของภาครัฐ ให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่ามากๆสำหรับการปรับปรุงแล้วก็พัฒนานโยบายต่างๆ ต่อไป
ใช่เลยค่ะ แต่สิ่งที่ดิฉันคิดว่าท้าทายจริง ๆ นะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่การมีกลไกที่ดี หรือมีรายงานที่ดีเท่านั้น แต่อยู่ที่ว่าเราจะนำผลการตรวจสอบ แล้วก็ข้อเสนอแนะเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติจริง ๆ ได้ยังไง ให้มันเห็นผลเป็นรูปธรรม แล้วก็สามารถป้องกันปัญหาได้ทันท่วงที อันเนี้ยน่าจะเป็นหัวใจสำคัญค่ะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่สำคัญมากเลย แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า ข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ ข้อเสนอแนะดีๆ เหล่านี้ จะไม่กลายเป็นเพียงแค่รายงานที่วางอยู่บนหิ้ง แต่จะถูกนำไปใช้ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เพื่อยกระดับการทำงานของภาครัฐได้อย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะนำไปขบคิดกันต่อนะครับ สำหรับการเจาะลึกในวันนี้ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ